บ่ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
เอามาสั่นทาได้กะทาตัว เฮามันก็แค่คนอยู่ในความลับ เอ้า
เอา
น้องพิมพ์
โอ้ยตกใจเบิด
แม่นพิมพ์หน้าคำให้อีหลีบ่นี่
สาวพิมพ์ผ้าเลาะ
โอ้สาวพิมพ์พาละ อุ้ยน้องละอู้ตัวกัน
เนี่ย
คนกับเบิ่งตัวลายเนาะ อันคนเบิ่งตัวลายๆนี่เขาเบิ่งตัวหรือเบิ่งหี
เอา จิเบิ้งอย่างเดียวเนี่ยแหละตัว
บ่อันพอดีน่ะไอ้ได้ตัว test จากโรงงาน เบิ่ง
อุ้ยคือขาวแท้
ว้ายไอ้ก็เลยว่าอยากให้น้องพิมพ์น่ะ test ให้ไอ้แน่มันเป็นกันแดดน้ำแตก ฟังแต่ซื้อ
ป้าดซื้อไหม
แมนเป็นครีมกันแดดจูออนทาหมองใดขาวหมองนั่น ที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อ
เอาสิ โอ้ดีแท้อุ้ยกันน้ำอีหลีอะเบิ้ง
แมน แมนนี่เอาหน้าใส่ได้เลยนี่ไอ้ท่าเบิดตัวได้นี่
เออ
ไอ้มาเด่นลองแพ้สิไอ้บ่ย่านแดดเลย
อุ้ยดีอะ
ไอ้ก็เลยว่าไอ้ว่าสิขอ test กับน้องพิมพ์ได้บ่
ได้
ทาตรงไหนขาวตรงนั้น
ได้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 จัดมาเลย
เออไอ้ก็เลยว่าสิอันขอ ทา ได้บ่
เฮ้ย
ฮะ
เป็นบ้าบ่
ทาบ่ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
เอามาสั่นทาได้กะทาตัวมาเนี่ยมันจะมีสีมันใส่น้ำได้ครับนี่เอาแขนข้างนี้ก่อนเนาะโอ้ทุกคนเบิ่งครับอันนี้แขนสดๆของน้องพิมพ์เลยนะครับมาลองเบิ่งว่าความต่างเป็นยังไง
เหลียบปุยพี่น้องเอ้ย
อันนี้จะให้ดูว่ากันน้ำจริงไหมทุกคนเบิ่งครับผมจะเกลี่ยให้ดูในน้ำเลยครับนี่เอาน้ำใส่ผุนเห็นไหมครับเห็นปะ
โอ้ยเฮียทิมเบิร์ด เฮียทิมเบิร์ด
เออโอ้ขออนุญาตนะครับโอ้น้องพิมพ์ FC หลายขออนุญาต FC น้องพิมพ์พาเลาะด้วยครับมื้อนี้ผมได้จับแล้ว ได้จับแล้วเหลือแต่จบ ผมว่าผิดอะไรเนาะจะฟังผิดนะ เดี๋ยวเอาลองกัน
มาเลย
ไป
ไปแล้ว ทัวไป เราจะไม่เป็นเมียฝรั่งอีกต่อไป
โอ้โหไม่ต้องห่วงครับอันนี้ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ใช้ได้กับทุกฤดูไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวนี่ครับไม่ว่าจะใช้กลางวันกลางคืนได้เบิดนะครับใช้เที่ยวครับหรือใช้เล่นสงกรานต์หรือออกไปหาปลาไปว่านแหไปปั่นจักรยาน นี่ครับทุกคนอันนี้คือทาแบบลวกๆแบบฟ้าวๆนะครับทุกคนเบิ่งอ่ะเดี๋ยวน้องพิมพ์จุ่มลงก้มลงไว้จังหน่อยดูก้มมงจังหน่อย
อืม
นี่ครับทุกคนโอ๊ย ผมน้องอ่ะ
โอ้ย
ทุกคนเบิ่งครับ
โอ้ย
โอ้โหขนาดโดนน้ำกระบอกอันนี้ผมทาแบบลวกๆให้ดูอ่ะลองเปรียบเทียบแขนสองข้างใช้ดูไปเลยครับ
เบิ่งค่ะอุ้ย
เป็นไงครับ เนี่ยฮะ
โหดโพ
ฝากไว้ด้วยเด้อทุกคนมึงดูครับ
จึงมาก
กันแดดจูออนครับกันน้ำกันเหงื่อ
ป้าดมาเป็นคนละคน
แมนเป็นยังไงครับถ้ามองใดขาวมองนั้นมองนี้ขาวมองนี้ครับกันแดดจูออนเร็วๆนี้กดติดตามไว้เลยใครอยากขาวเตรียมตัวไว้เลยครับเร็วๆนี้ครับ